สวัสดีจ้า พบกับช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ กับพี่สุธา วันนี้จะพาไปชมทุ่งนา ป่าข้าวฝั่งทิศตะวันออกของหมู่บ้าน หลังจากฝนตกหนักเนาะ ผ่านกกโบก ได้บ้านแบบนี้สักหลังก็โอแล้วนะ ห้องน้ำห้องครัว สะดวกสบาย วันนี้เช้าวันที่9 หรือ8ไม่รู้นะเนี่ยลืมวันลืมคืนจ้ะ วันพุธที่9หรือที่8อันนี้เราก็จะผ่านถนน มันจะกลายเป็นตำนานพี่น้องอันนี้ก็มาถ่ายเก็บไว้เนาะ ก่อนที่มันจะเป็นตำนาน ถนนหาดูได้ยากอะไรอย่างเงี้ยเป็นของหายาก ถนนแบบนี้ เป็นถนนหายากอะไรในอนาคต โอ้ยดูสิอันนี้ฝั่งนาของใครอ่ะ ลืมเอาไมค์มาด้วย อุตส่าห์เตรียมมาแล้วนะเนี่ย ทีหลังต้องแบบว่าเอายัดใส่กระเป๋าเสื้อเลยอ่ะ ดู โอ้ my god ข้าวเขียวแล้วค่ะแป๊บเดียว จากวันนั้นมามันไม่ใช่แบบนี้เนาะหมู่บ้านก่อนน่ะ มือหนีมาเบิงพี่น้อง เขียวแล้ว มีน้ำแล้วดูท้องฟ้าอันนี้ก็จะเป็นทางไปวัดพญานาคนะจ๊ะวัดป่าศรีมงคลรัตนารามแล้วก็วัด หนองหวายโคกจานเนาะ อันนี้มุ่งไปก็จะเป็นบ้านขามน้อยจ้าตำบลกล้วยกว้างอำเภอห้วยทับทันจังหวัด ศรีสะเกษดูถนนเส้นนี้มันจะกว้างมากเขาปลูกยูคาลิปตัส ไปข้างทางหน้าแล้งก็ได้ตัดขายจ้ะเป็นหมื่นเป็นแสน ดูทุ่งนากว้างขวาง พาดูทุ่งยาสวนอ ทุ่งหญ้าสวนอ <laughs> เซโลอะไรดีจ้าวันนี้เซโลนก โอ้ยนกเอียงกระลายพี่น้อง พูดอันนี้มันไม่สามารถจะซูมได้เนาะเพราะว่ามือหนึ่งก็ถือกล้อง โอ้ยเขาเกี่ยวหญ้าในกระแทหน้าล่ะพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยหญ้าเขียวสวย ผู้ใดเลี้ยงงัวหลายกับมาหาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังเพราะว่าไม่สามารถจะปล่อยวัว ได้เนาะเพราะมันเป็นข้าวเป็นทุ่งนาหมดแล้วอะ ดูฝั่งนี้น้ำก็เต็มสาหมดแล้วเธอทงบ้านขามน้ำเต็มสา ฝั่งนี้ก็จะแบบเขียวอะไร ผู้ใดมีตำนาน มีอดีตทุ่งบ้านขามบ้างคะ ยกมือขึ้น ฮัลโหล อายุน้อยร้อยล้าน ชอบแอ๊บแบ๊วแต่งตัวมอซอ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ เขาอยู่เป็น เขาอยู่เป็น My God เก็บภาพสวยๆไว้ก่อน ขี่เร็วหลายเดี๋ยวหมวกปลิวไปกับลม ช่วงนี้ก็เป็นวันที่ 9 เนาะ 9 มิถุนา 2564 แปลว่าข้าวในทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็เริ่มเขียวขจี มีน้ำขังแล้วพี่น้อง ออนซอนหลาย อย่างนี้ก็ได้จกสระเนี่ย แบบนี้เขาจกฟรีให้นะเนี่ย เขาก็เอาดินจ้ะ เห็นบ่ เขาไม่ต้องไปทำกินงบโคกหนองนาเลย เขาเลียนแบบเอา ชาวบ้านฉลาดจะตาย นู้นตรงนู้นก็เป็นต้นยางนาค่ะ ต้นยางนาเต็มเลย พันธุ์ยางนาเขามีให้ฟรีเด้อ สวนเกษตร บางเทื่อก็ไปต้นละบาทอะไรเงี้ยเนาะ ต้นละ 1 บาทอะไรเงี้ยพี่น้อง ไปให้ค่ากาแฟค่าหยังสิ รู้สึก โห น้ำเยอะแล้วนะเนี่ย ขนาดว่าในโนนบ้านนะ ท้ายบ้านนะ มีน้ำขังในทุ่งนาป่าข้าวแล้ว เฮ้ยพี่น้อง ตอนนี้ก็เข้าสู่บ้านขามแล้วจ้า บ้านขามน้อย คลิปนี้ก็คงนำเพื่อนๆมาชมเพียงแค่นี้นะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามช่องไทบ้านบันเทิงโชว์ให้ด้วยนะจ๊ะ จะโชว์วิถีชุมชนบ้านค่อย วิถีชุมชนห้วยทับทัน อันนู้นก็ปลูกหญ้าเนเปียเห็นไหม เนี่ย สวนหญ้าเนเปียพี่น้อง เนี่ย เลิศ สวัสดีจ้า